นมัสการโยมทั้งหลาย อาตมาขอฝากข้อคิดไว้นะโยม ในชีวิตของเรา โยมเคยสังเกตไหมว่า สิ่งใดที่จากไปแล้ว ไม่ว่าจะคน สิ่งของ ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความฝันเก่าๆ บางทีสิ่งเหล่านั้นก็หมายความว่า มันได้หมดหน้าที่ของมันแล้วนะโยม ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ล้วนมีเวลาของตัวมันเอง เมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนผัน เมื่อถึงเวลาที่ต้องวาง เราก็ควรวางนะโยม การที่เราพยายามจะเก็บสิ่งต่างๆที่หมดอายุขัยในใจเอาไว้ ก็เหมือนกับการที่เราพยายามจะเก็บดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา ให้กลับมาหอมชื่นใจได้อีกครั้งนั่นแหละโยม มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ลองปล่อยวางความยึดมั่น ปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วใจของเราจะเบาขึ้นมากเลยนะโยม หากธรรมะนี้ทำให้โยมรู้สึกสบายใจขึ้นบ้าง อย่าลืมแบ่งปันความสงบนี้ให้กับคนรอบข้างด้วยนะโยม